ครับผมจากหลังโน้นครับ ช่วงหลังครับก็ ล่อมาแล้วครับหนึ่งหลังครับผมก็ตะเวนมาหาอยู่ ในป่ายูคาเลยครับ ก็เลาะกันมาจอด รถมาจอดช่วงนี้เลยครับผมก็ตะเวนหากันไป เรื่อยๆครับ ก็ไปเจออีกหลังครับผม ครับ มาด้วยกันก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ครับ บอกเจอใหม่อีกหลังเลยครับผมเดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับผมเป็นป่ายูคาครับหรือว่าป่าต้นกระดาษครับผม ใจเย็นแล้วครับน้องครับ นั่งสูบยาใจเย็นนะครับเจอหลังที่สองแล้วครับ บอกหลังนี้ก็ใหญ่ครับ ลองไปดูกันครับผม ใหญ่พอๆกับเมื่อกี้ครับหลัง พอๆกันนะครับ แต่หลังนี้บอกลำบากมากครับสูง ต้นยูคาก็ ต้นกำลังสวยๆครับก็ต้องปีนหน่อยครับหลังนี้ ครับ หลังงามๆครับผม แต่ก็จะออกมืดๆหน่อยครับวันนี้อากาศมันครึ้มทั้งวันเลยครับตั้งแต่ออกมายังไม่ลงเลยครับผม ครับ รังก็สวยๆครับผม หัวน้ำหวานจะเป็นไงไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องลุ้นครับผม ดูต้นครับโอ้โห กิ่งแทบจะมีปีนเลยครับ เอาเตรียมอุปกรณ์แล้วครับนี่ครับเตรียมต่อไม้ต่ออะไรเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมแล้วครับผม มาสองคนก็ดีหน่อยครับยังมีคนถ่ายมีคนตีครับแต่คนเดียวก็ทำงานลำบากครับผมอ้าวเตรียมเลยครับ จุดเพลิง นี่พนักงานเกมเลยครับผม นี่ก็เป็นคนแบบคนรู้จักกันครับผมก็คนข้างๆบ้านกันก็ ทำคลิปกัน ก็หลายคลิปแล้วครับผม ก็ไปถ่าย ไปหากินด้วยกันเขาหลายคลิปแล้วครับผมหาปลาหากบหาอะไรก็ เคยไปทำคลิปมาด้วยกันก็หลายคนเลยครับผม ก็เหมือนรุ่นน้องครับ ก็คนข้างบ้านครับพักพวกกันรู้จักกัน อันนี้ก็มาหากินด้วยกันเลยครับผมมาออกมาหาตีมิมด้วยกันวันนี้ โอ้โหสูงมากครับผม เบิกเลยครับเบิกแล้ว
หนักอ่ะหนักอ่ะ
หนักอะดิ ต่อไม้ซะยาวอย่างนี้ไม่หนักได้ไง โอ้โห โอ้โหดูครับ หลังอ่อนๆเลยครับผมนู่นครับ อะไรครับ บอกว่าลิงอายเลยครับผมดูนี่ครับ <laughs> ก่อดีๆนะกิ่งไม้มันผุมั่ง โอ้ลิงอายเลยครับผมดูครับ
แล้วตอนลงอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับต้นนี้มันสูงครับ เห็นเพื่อนๆ YouTube ด้วยกันถ่ายมาก็ยูคาต่ำๆครับ ตียูคาต่ำๆแต่ของเราไม่ต่ำครับผมดูครับ เกือบยอดเลยครับครึ่งต้นเลยครับ
เอ้ย
แต่กำลังสวยครับผม เดี๋ยวดูครับผมถ้าคนเดียวก็ ถ่ายพี่น้องดูไม่ได้เลยครับ ต้องตัดต่ออย่างเดียวเลยครับผมสองคนยังโอเคครับ
ตอนลงอ่ะ
ไม้ก็หนักเหลือเกิน <laughs> โอ้ตอนลงเดี๋ยวห้อยมาตัดกิ่งไอ้
ถือหาหลังหน่อย
ตัดโกกกอะตัดโกกก
เรียกชูหาหลังหน่อย
จะหักเลยหักเลยหักเลยดิหักแล้วก็
ให้กระชูให้กระชูขึ้นไปหน่อย
อ๋อ เมื่อยดิเปลี่ยนมือไม่ได้อีก เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือก่อน
แล้วตอนลงอ่ะ
เดี๋ยวห้อยมาห้อยปลายมา จับปลายห้อยมา มาอีกดิขยับมาอีก ขยับปลายมาปลายมาขยับมาเลย ลูดมาลูดมาเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปนะ
เดี๋ยวเอาปล่อย
ลงหมดเลย
ดูครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห
รู้ ตอนนี้ขา
โอ้ยงานนี้ โอ้แต่ละลังครับพี่น้องโอ้โหลำบากจริงๆครับวันนี้ครับ โอ้โห ลำบากก็คุ้มครับผมดูครับโอ้โห หลังนี้ครับพี่น้อง ดูน้ำหวานครับ เต็มกว่าเมื่อกี้ครับผม โอ้โห คุ้มครับคุ้ม
หมดแรง
คุ้มกับการรอคอยครับผมโอ้โห ดูครับ โอ้โหรีบๆครับพี่น้อง ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยล้าเลยครับวันนี้ครับผมโอ้โห งามๆครับผมดูครับ ได้อย่างนี้สัก วันละ 5-6 ลังก็หรูแล้วครับพี่น้อง ลังสวยๆครับผม
เดี๋ยวตัวก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวไป ต่อครับผมจะไปหาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจอรังไหนสวยๆสะดุดใจรังไหนเดี๋ยว เราก็อยากให้พี่น้องดูเองนะครับผม ไปครับ มาเจอรังที่3ครับผมไม่ห่างจากรถเลยครับ เลาะเลาะเลาะดูมาเรื่อยครับผม โอ้โหวันนี้ป่ายูคาป่านี้ เจอทีเลยครับผม หลังนี้ก็สวยครับผม สูงลิบๆเลยครับ หลังนี้น้ำหวานปูดๆอีกแล้วครับผมดูหัวค้อนครับ นี่ครับผม โอ้โหตาละต้นครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปตัดก่อนครับผม เดี๋ยวให้ ลนไฟตะล่างครับแต่หลังนี้สงสัยไม่ได้ถ่ายดูครับผม ช่วงตัดช่วงตีครับผม เดี๋ยวมาดูช่วงล่างครับว่าน้ำหวานจะขนาดไหนครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นตารางครับ โอ้โหสุดยอดเหนื่อยครับพี่น้องดูครับ หลังที่3ครับเขี่ยตัวเอาเลย โอ้โห
อุ้ยมันเล่นแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มันอยู่ตรงไหนมันเล่นแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนวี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 
โอ้โดนอีกแล้วไปไหนแล้ว
เนี่ยเสียงอยู่เนี่ย เนี่ย
ไม่มี
หนีเนี่ย
ในหมวกเปล่า
เนี่ยลงไปแล้ว
โดนไปทีนะครับพี่น้อง ข้อศอกครับ
ถือกัน เอาเรื่องเอาเรื่อง
ควันไม่มี ควันละ
ลองมาขยับไปเขย่าตัวมั้ง
ควันมา
มาเดี๋ยวไปเขย่าเนี่ย
โอ้โห งานนี้ผมขึ้นเองครับโอ้โห เหนื่อยเหนื่อย โอ้โดนครับ คนละหนึ่งแต้มครับคนละหนึ่งดอกไปแล้วครับผม ดุครับ เพราะอากาศมันยังครึ้มไม่ค่อยเปิดครับวันนี้งานไม่ค่อยโล่ง ตะวันไม่ลงครับแสงอาทิตย์ไม่มี หลังนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่ครับผม โจโจอีกแล้วครับผม ป่านี้สงสัยจะมีเยอะครับ เดี๋ยวจะเลาะหาไปดูไปเรื่อยๆครับผม เหนื่อยครับ สูงครับนี่ครับ งานนี้ฉายเองครับผม แต่ก็สุดยอดครับคุ้มครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม โอ้โหอีกแล้วครับผม หลังนี้พอต่ำหน่อยครับพอได้หน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวรับครับ ปล่อยเลย ครับผม น้ำหวานเต็มๆครับ หลังนี้รู้สึกว่าดีหน่อยครับไม่สูงครับ นี่ครับ ก็สลับกันขึ้นครับผม ขึ้นคนเดียวไม่ไหวครับเหนื่อยครับโอ้โห ขึ้นคนเดียวก็งานเข้าครับเหนื่อยหอบแน่ครับผม หลังนี้พอได้ครับ สวยๆครับผม
หาฟันก่อน
แต่ละลังครับงามๆครับ น้ำหวานเต็มๆทุกลังครับผม
เขย่าตัวก่อน
มาสองคนวันนี้มันๆครับ ถ้ามาคนเดียวก็เอฟเบลครับปีนด้วยล้นด้วยก็จะลำบากหน่อย นี่ครับผม เต็มๆครับ ก็ ช่วงนี้ก็มันจะย่างเดือน6แล้วครับน้ำหวานก็ ยังถือว่ายังแจ๋วอยู่ครับ ยังโจ๊ะๆอยู่ครับผม คลิปนี้ยาวหน่อยครับผมเพราะว่าวันนี้มาสองคนครับ ถ้าคนเดียวก็โอกาสถ่ายมันน้อยครับ ที่จะมองเห็นแบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ตามกันไปดูเรื่อยๆครับผม ว่าจะเจออีกกี่หลังครับหรือว่าจะไม่เจอครับเดี๋ยวตามลุ้นครับผม โอ้โหเริ่มเหนื่อยแล้วครับผม แต่เวนมาเรื่อยครับ ป่ามันใหญ่ครับผมนี่ครับ อยู่คากำลังสวยๆเลยครับป่าใหญ่โอ้ แดดเริ่มมาแล้วครับผม เอาเหมือนจะเจออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้หลังนี้ก็ใหญ่ครับ เจอของใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โหน้ำหวานครับผม นี่ครับ หลังนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้อง ดูครับ วันนี้เจอแต่ของใหญ่ๆครับผมน้ำหวานปิ๊บๆครับ ก่อนจะหมดเดือน 5ครับผมต้องตะเวนหาก่อนครับ โอ้โหแจ๋วๆครับรังนี้ครับ แต่น้ำหวานสงสัยก็คงจะปิบๆครับดูครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตลนเอาก่อนครับผม นะครับลุยเลยครับผม ใหญ่มากครับผมรังนี้ กล้องจะสวนตะวันไปหน่อยครับผม อาจจะมองไม่ค่อยแจ่ม ไปขึ้นได้เลยครับ
อ่ะจับไว้ โดดขึ้นไป
งานนี้เหนื่อยทุกต้นครับเหนื่อยทุกรังครับผม โอ้รังสวยครับรังนี้ สวยจริงๆครับผม อาจจะมีสั่นมั่งครับผมเพราะว่ามันถือกล้องด้วยแล้วก็ ถือไม้ด้วยครับ ต้องลนคนขึ้นคนครับ มีสั่นหน่อยๆเบาๆค่อยๆค่อยๆ
อยู่ขาล้ม
น้ำหนักเยอะไปหน่อยครับผม โอ้หัว โอเคครับผมลำบากมากครับเดี๋ยวมาดูตารางอีกทีครับผม ลงมาแล้วครับผมโอ้โหรังนี้ครับ สุดยอดครับรังนี้ ใหญ่กว่าทุกรังครับผม โอ้โหน้ำหวานครับ เอาไปเลยไปปัดไปปัด ถือไม่ถนัดอีก ดูครับ โอ้โหสวยงามครับรังนี้ครับ คุ้มครับวันนี้ครับสองคนมาสองคนครับผมคุ้มสุดยอดคุ้มเลยครับ โอ้โหดูน้ำหวานครับ ผมน้ำหวานใกล้ๆกันเลยครับผมดูครับ นี่ครับ สวยๆครับผม แจ๋วๆครับ เยี่ยมครับรังนี้ครับผม โอ้ยพักหยุดสักหน่อยครับผม นี่ครับ สองหนุ่มสองมุมครับผมวันนี้มาโอ้วันนี้ดวงดีครับเจอมาแต่รังใหญ่ๆครับ ผมมานั่งพักช่วงมานั่งพักนี่ก็โอ้โหเห็นไปดูข้างบนนี่ครับ ต่อหน้าต่อตาเลยครับผม รังงามๆอีกแล้วครับ ครับโอ้โหน้ำหวานเต็มๆอีกแล้วครับสุดยอดอีกแล้วครับผมนี่ครับอยู่ข้างหน้าผมเลยครับ เดี๋ยวไปดูรังครับผม นี่ครับดูครับ พักหายเหนื่อย หรือว่าจะเหนื่อยต่อก็ไม่รู้ครับดูต้นครับผม โอ้โห สูงมากครับ ดูครับ ดูมิมเกาะครับผม ไม่ใช่ต่ำๆนะครับดูครับ โอ้โหปลายสุดปลายนู่นเลยครับ แต่กำลังสวยครับผมดูครับ โอ้โหรังนี้ครับพี่น้อง ถ้าไม่เอาก็เสียดายครับ ก็ต้องยอมเหนื่อยขึ้นแล้วครับผม มาเลยครับ เมื่อกี้ตอนลนไฟไม่ถือไม้ไม่ถนัดครับ ต้องตัด มาให้ดูช่วงนี้ครับผม โอ้โหมาอีกครับรังงามไม่ถึงไม่ถึง โยนโยนโยนเลยโยน อึ๊บโอ้โหโอ้โห นี่ครับผม
เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง
โอ้โหโดนนะครับนี่ครับ นี่ครับเกาะอยู่ที่ตัวที่แขนนี่ครับ โอ้โห หลังนี้เอาเรื่องครับพี่น้อง โอ้โห สูงแต่ดุครับโอ้โหยังบินตอมอยู่เลยครับ โอ้โห รอไปอีกแล้วครับอีกหนึ่งทีครับผม เจอไปสองครับวันนี้ครับสองดอก
เอาเรื่อง
ยอดเลย หลังนี้สุดยอดครับ งามๆอีกแล้วครับผมแต่ละลังครับ แต่ลังนี้ก็สุดยอดครับ คนขึ้นก็บอกล่อไปสามเลยครับ วันนี้สี่ทีเลยครับ ส่วนผมก็สอง แต่ก็คุ้มครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม ช่วงนี้ก็สายแล้วครับ ประมาณ 2 โมงบ่าย 2 โมงแล้วครับ ก็ขอตัว ลาพี่ลาน้องไปรับประทานอาหารกันครับเพราะหิวแล้วครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยครับ สมชายคนชัยนาทครับผม ลาเพียงแค่นี้ครับผม เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ